<laughs> คิดถึงบัง สวัสดีด้วยนะครับ โอ้เจ็บมือเถอะวะ <laughs> ไม่ได้เล่นกีตาร์นานมาก ไม่ได้เล่นกีตาร์แบบร้องเพลงดูมือ พี่สายแนนไปไหนไม่รู้เหมือนกันจ้ะอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวโทรถามให้นะครับทุกคน ผมว่าที่ไปตัดผมเนี่ยนี่ ทุกคนว่าตัดผมดีไหม <laughs> กว่ามันจะยาวได้นะ นาฬิกาสวยแท้ข้างหลัง ของแท้ครับ ของแท้จากเมืองจีน <laughs> ภาคใต้ผมว่าจะร้องเพลงนี้นะ แต่ว่า ว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์แต่ว่า มาลองในไลฟ์สด แบบ แบบอยากเรียกน้ำย่อยยักนิดนึงนะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ ลืมไปเลย เป็นเพลงของพี่สิงโตนำโชคนะครับ ผมยังจำเนื้อไม่ได้เลย ฟ้าช่างเป็นใจ แดดยามเช้าช่างเย้ายวนใจ ร้อนนี้ร้อนไม่นานอยากจะชวนเธอไปทะเลด้วยกันให้ลมฤดูร้อนพัดคอยนำทางพาเราไปไปให้ถึงชายหาดร้อนนี้ฉันมีเธอ เป็นฤดูที่สุดจะแสนเลิศเลอที่เธอมีฉันได้ดวงตะวัน ดังหาใส่ต้นมะพร้าวคู่กันโอ้แล้วเราจะรออะไรช่วยดูว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยดูว่าจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงช่วยดูว่าอาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีทานช่วยดูว่าเอาให้ฉันเป็นคนพาเธอไปโอ้โอ้ปาดาปาปาปิรุเอเอเอมันมีท่อนแรปด้วยนะเพลงนี้ อากาศมันร้อนนี่นะจ๊ะเหงื่อไหลใครย้อยไม่ดีหรอกนะไปเที่ยวกันไหมถ้าไม่มีภาระกระโดดลงน้ำตู น้ำตูมไปพีพีกระบี่ภูเก็ตหรือจะไปฟูมูลจะพาไปเที่ยวกันให้เข็ด rock climbing ที่อ่าวพนาสกูบ้า diving ก็เลือกเอากันสักทางไกลเข้ามาอีกนิดทุนน้อยไม่ค่อยมีชะอำก็พอได้หัวหินก็พอดีเอามีซีฟู้ดกินกันจนตายห่ากี่พอกี่เอาไหมเดี๋ยวหอยเม่นมันจะบาดนะไกลเข้ามาอีกนิด พาไปเที่ยวเสม็ดและอย่าไปเชื่อใครเขาผีไปไม่เคยเสร็จเอารักกันจริงเอาอย่างนี้ดีไหมอยู่บ้านอาบน้ำและส่วนวิถูขี้ใครไป แล้วเราจะรออะไรช่วยดูว่า พาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยดูว่า จะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงช่วยดูว่า จะอาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีทันช่วยดูว่า เอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอช่วยดูว่า จะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยดูว่า จะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงช่วยดูว่า อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีทันช่วยดูว่า เอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป โอ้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  บาดาปาปาไปดูเดย์ เอ้ย โอ้ โอ้ ฟ้า ช่างเป็นใจ ดูดวงอาทิตย์เลือนหายไป ใน ทะเล สวัสดีครับ สวัสดี ท่านที่เพิ่งขึ้นมา โอ้เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ ตามมาจากเฟซ อัน TikTok มันบ่แจ้งเตือนใช่ไหม TikTok มันไม่แจ้งเตือนใช่ไหมทุกคน นะครับ โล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  ผมเจ็บมือแล้ว <laughs> เจ็บมือ กินข้าวใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้ว นึกว่า TikTok มีเรื่อง อืมถ้าอะไร TikTok มันก็ไม่เด้งใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะครับก็โพสไปซื่อๆนี่แหละ เผื่อแบบอ้าวเขามาเห็นโพสหรอวะ TikTok นี่หยังวะอย่าเข้า TikTok สินะ เฝ้าเฝ้าเขามายังไว้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปบริจาคอ่าสิ่งของช่วยน้ำท่วมนะครับสองวันแล้วไม่ได้ไปก็คือ ฮู้ อยากการอยากงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะครับก็อยากไปนะครับก็ส่งใจไปแทนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพยายามเคลียร์งานให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนผมจะนอนแล้วไม่ไหวแล้ว นะครับ ขอบคุณนะครับทุกความห่วงใยนะครับผม ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณของขวัญนะครับ สายแนนไม่อยู่ด้วยเหรอ เขาก็อยู่บ้านเขาตัว มาอยู่นำกันจั่งใดเนาะว่าทันได้แต่งกันแหมเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน อย่าหาเว้าเด้อเพิ่นสิไหมเงินข้อยเด้พี่น้อง มาร้อยเอ็ด อ่าพรุ่งนี้ มื้ออื่นไปไสน้อจำเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อผมก็จำบ่ได้คือกันวันวันนี้แหละเขาไปร้อยเอ็ดกันแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าไปไหน นะครับเองก็ ติดตามทาง Facebook พี่สิงห์นะครับ วันนี้เขาก็จะไปซ้อมบอลกันเมื่อวานก็ไปซ้อมบอลเสียดายแห้งเตะน้ำบ่ได้นะนี่อืม เดี๋ยวผมจะไปอยู่นะครับวันที่ยี่สิบเก้า แต่ไม่ไม่น่าจะไม่ได้ลงไปเล่นกับเพื่อนหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเจ็บมาอีกเดี๋ยวยาวนะครับ ไปหาหมอดูหลายหมอ <laughs> หมอส่ายหัวแล้ว ให้ให้มันหมอว่าให้มันหาย สนิทก่อนแล้วค่อยไปเตะถ้าทำถ้าแบบมันเราเราคิดว่ามันจะหายแล้ว เราไปเตะปุ๊บมันเจ็บมาอีกมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ไขข้อข้อเสื่อมแบบอายุเยอะไปมันจะเป็นข้อเสื่อมแล้วมันอาจจะเป็นเรื้อรังอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวไปเป็น ไปเป็นบักภาคแล้วกันไปเป็นผู้บรรยายแทนแล้วกันว่าทางกติไปเป็น แพทย์สนาม <laughs> ไปเป็นโค้ช ไปเป็น ไปเป็นคนหิ้วกระติกน้ำนะครับ ขอเพลงแพ้คาบ้านเนี่ยครับโอ้ยบ่ปันบ่เคยแพ้คาบ้านเนาะ มันเป็นเรื่องปกติผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเป็นสีสันฟุตบอลก็ มันก็ต้องมีแพ้มีชนะ จริงๆ ต้องต้องขอบคุณลิเวอร์พูลนะที่เขาไม่ยิงเยอะกว่านี้นะครับ เจอร์เก้นคล็อปเขายังให้เกียรติอยู่นะครับอ่ะ หาศูนย์มันก็ขาดแล้วเขาก็บ่เล่นแล้วไหมเขาก็เล่นแต่ของเขาเออนี่ก็คือเป็นน้ำใจนักกีฬาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ ติดตามดูไปสำหรับแฟนบอลนะครับบอกเรียงบอลมาเราเง่าเด้นะครับว่าจะรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมสำหรับแมนยูนะครับ ปิดนอนตั้งแต่ ปิดนอนตั้งแต่ เพื่อจะไปพักแล้วก็ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วดีที่เขาเขาไม่ยิงเพิ่มอีกนะครับ อยากให้ไลฟ์คู่ อ๋อ ถ้ามีเวลาจะไลฟ์คู่ให้ให้ดูนะครับผม ก็ตอนนี้แบบเวลาไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่เลย ผมก็ทำงานด้วย ส่วนหนึ่งผมก็รับงานเรียบเรียงมาด้วยนะครับ ทำดนตรีด้วยเนี่ย เนี่ย ทำอยู่ตอนเนี้ยนะครับ หน้าคอมเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่างานคอนเสิร์ตเราไม่ค่อยมี เราก็ต้องรับงาน เรียบเรียงดนตรีเพื่อจะประทังชีวิตนะครับ <laughs> บ่มีผู้จ้างนะ กระแสก็เริ่มโรยลาลงไปแล้วตามกาลเวลานะครับ คลื่นลูกใหม่ก็เริ่มเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คนรุ่นใหม่ก็เยอะนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นวิถีทางของสายงานนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อยู่กันแบบนี้แหละนะครับ ก็โอ้โน่โฮมวนกันไปผู้ใดติดตามก็ติดตามไป คนคนไหนก็ คนไหนก็ติดตามเบื่อแล้วก็จะไปติดตามคนใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของ ของบุคคลนั้นๆนะครับ แล้วก็ไม่ว่ากันเนาะ ยังไงก็รักและเคารพทุกคนเหมือนเดิมนะครับ เจอหน้ากันที่ไหนก็ทักทายกันได้ตลอดนะครับ ขอถ่ายรูปเซลฟี่กันได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนโด่งดังอะไรนะครับ นะครับ ข้อกับพี่สายแนนหน่อย ข้อจังได เขาไม่ได้ไลฟ์เขาไม่ได้ไลฟ์สดไหมขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกความรักที่มอบให้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันนะครับ ยังเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังติดตามยังให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะครับ ผมก็ดูอยู่นะ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ดูใครมาคอมเมนต์ในเฟซใครกดไลค์กดแชร์ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นทาง Facebook ด้วยแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าจะโดนปิดกั้นไปเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าผมโพสต์ พี อาร์ อะไรเยอะ เยอะนะครับ ผมก็แล้วแต่มันอยากปิดก็ปิดไป เฟซ เฟซอยากปิดกั้นก็ปิดไป ปิดได้ก็โพสต์ได้ <laughs> นะครับ อยู่จนหลานโตนั่นแหละแม่ติ๊ก <laughs> จะคอยดูจะคอยดูนะครับ ขอบคุณแม่ติ๊กด้วยนะครับ อันนี้อยู่ อยู่ตั้งแต่ผมเป็นนักดนตรีจนโดนไล่ออกให้มันเป็นนักร้องนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ โดนบ่นโดนอะไร <laughs> ต่างๆนานาก็ยังรักใคร่กันเหมือนเดิมนะครับ เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พยายาม <laughs> ใครที่ไม่แจ้งเตือนหรือว่าไม่เห็นขึ้นฟีดก็เข้ามาส่องเอาแล้วกัน ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเนาะ มันเป็นระบบ เอ ไอ ไหม Facebook ไหม มาร้องเพลง ร้อง ร้องไปแล้วนะ ร้องไปแล้วนะครับ พี่กุ๊กไก่ บ้านสกรินนะครับ <laughs> มีของแจกอย่างอีกบ่บ้านคนดี บี เอ็น ผมยังไม่ได้เซ็นให้เลยนะครับ พี่บุ๋ม เดี๋ยวเด้อให้มันแล้วงานคอนเสิร์ต เอาให้เสร็จงานคอนเสิร์ตห้าภาคก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะรีบเคลียร์ของรางวัลให้ เพราะว่าน้องลีก็ส่งมาจากบ้านเต้าเสือแมวมอนนะครับ ส่งมา เอ่อ ทำเอง อันนี้ไม่ได้ขายก็ทำได้นะครับ ถามพี่ออนแล้วใครที่จะทำ เอ่อ ของที่เกี่ยวกับน้องไว้แจกหรือไว้เล่นกิจกรรมกันอะไรอย่างเงี้ย ภายในกลุ่ม ภายใน ภายในกลุ่มบ้านหรือกลุ่มแฟนคลับตัวเองอย่างเงี้ยทำได้ ที่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ที่ไม่ได้มีการเก็บตังค์ หรือว่ามีการซื้อขายกันนะครับ หรือจะออกกัน แต่แอดมินออกกัน สี่ห้า คนอย่างเงี้ย ทำได้ แต่ว่าห้ามขายเท่านั้นนะครับ เพราะว่าของทุกอย่างมีลิขสิทธิ์นะครับ ส่งมาให้ผมเซ็นได้นะครับ <laughs> ผมจะพยายามเซ็นให้เร็วที่สุด เด้อ น้อง น้องดีนี่ส่งมาเยอะ <laughs> ส่งมาเหมือน เหมือนกะว่าจะไม่ส่งมาอีกแล้วอะไรเงี้ย แจ้งนะ พอเห็นก็กดเข้ามาเลยนะครับ แจ้งแต่แจ้งช้าใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรก็ สร้างมัน ระบบโซเชียลมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่เข้ามาก่อนก็อัด แล้วก็เอาไปลง TikTok ให้คนที่พลาด แล้วก็มารับชมย้อนหลังกัน อย่างเงี้ยก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ เอ็นดู จากยางแดงครับ ถุงแกงเลยนี่ <laughs> ผมไปซื้อไอ้แกงส้มมา แกะไว้ยังไม่ได้ไปกินเลย ขอบคุณของขวัญนะครับ น้องส่งชุดนอนไปที่ค่าย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูให้นะครับ นะครับ ยังไม่ได้เข้าไปที่ค่ายเลยนะครับ พรุ่งนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปเดี๋ยวจะไปดูให้นะครับ สำหรับคนที่ส่งพัสดุมานะครับ คิดว่าแมนยูจะเปลี่ยนโค้ชไหม เปลี่ยนแน่นอนครับ ผมมั่นใจ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเปลี่ยนแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใครนะ แล้วไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตอนไหน แต่ว่าเปลี่ยนแน่นอน ติ๊กจอ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ไม่แจ้ง แต่เพื่อนแจ้ง อ๋อ <laughs> เพื่อนทักไปบอกแต่ <laughs> ดึงออกมันเจ็บ เออ มันดึงผมไง ยางอันเนี้ยมันดึงผม มันกินผม ป้าซื้อคอนไม่เป็น ป้าดูใน TikTok <laughs> ไม่เป็นไรครับ การ support ช่อง ช่องทางหลายช่องทางก็มี ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้อง เสียเงินเนาะนะครับ ใคร ผมก็เข้าใจอยู่เดว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะนะครับ บางคนก็ตกงาน <laughs> ที่แบบคนซื้อคอนน้อยลงนี่บ่แม่นว่าเพิ่นเลิกติดตามเดะ ผม ผมก็แบบพยายามไปดู เอ่อ ตามโพสต์ตามอะไรอยู่ เขาก็ติดตามเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะภาระทางบ้านเขาอาจจะเยอะขึ้นนะครับ หรือแบบรายได้เขาลดลงอะไรเงี้ยนะครับ ก็แบบ อืม ช่วยน้องแชร์งานช่วยโพสต์ช่วยค่ายอะไรงี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็เก็บตังค์ได้ อ่า พอจะมีเงินซื้อก็จั่งมาซื้อก็ได้จั่งซี้นะ เออ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปบังคับใครให้มาซื้ออยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ด้วยกันแบบเอื้อ เอื้อเฟื้อต่อกัน พี่สิงห์ก็พยายามจัดกลุ่มแบบเหมารายเดือนให้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ถูกลงจากราคาปกติอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอื้อเฟื้อต่อกันได้ จะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ อืม บ้าน บี เอ็น หารร่วมกันค่ะ ช่วงใจดู เออ ออกกันบ่ อืม ออกกันแล้วเปิดจอใหญ่ๆดูด้วยกันอะไรเงี้ย <laughs> แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ <laughs> เออ ก็ออกกันคนละสิบบาท ยี่สิบบาทจั่งซี้นะ เออ หาคนก็ได้เหรอ ร้อยหนึ่งคนละยี่สิบบาทจั่งซี้ เออ แม่นบ่ เออ แบบซื้อ ซื้ออั่น ซื้อทีมานั่งแบบต่อใส่จอทีวีจอใหญ่ใส่ลำโพงดังๆจั่งซี้เนาะ มานั่งเบิ่งนำกันในบ้านจั่งซี้เนาะ กินหมูกระทะจั่งซี้เนาะ โอ้ ก็สิเป็นตามีความสุขดีเดะล่ะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ ติดตามผลงานของน้องๆ ปีหน้าเราจะปล่อยเพลงแบบรัวๆนะครับ ปีนี้ก็เตรียมเพลงกัน พี่สิงห์ก็รับโปรดิวเซอร์เข้ามาเพิ่มหลายท่านนะครับ เป็นคนมีความสามารถกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็บ่ได้จ่มเด้ อันนี้เว้าสู่ฟัง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็ผมก็ได้เพลงมาประมาณหนึ่งละนะครับ ส่วนมากจะเป็นเพลงมันๆเนาะ เข้ากับ character ตัวเองจะแบบ ลุคแบบโดดๆล็อกๆมันๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพลงใหม่ วัน วันนี้ก็ได้ฟัง master ไปแล้วเพลงหนึ่งจากอาจารย์เอนะครับ อาจารย์เอนี่เป็นคนที่แต่งเพลงเพราะมาก ผลงานของอาจารย์เอที่โด่งดังก็มีหลายงานเพลงนะครับ ล่าสุดก็เป็นเพลงตัวละครลับของน้องกระต่ายนะครับ อันนี้อาจารย์เอเกษมศรีชมพูนะครับ แต่งนะครับ พี่เอนี่แหละ ผมก็เรียกว่าพี่เอเนาะ ก็รู้จักกันมาระดับก็นานแล้วนะครับ ใช่ไปต้องเป็นเพลงล็อกนะครับ อ่า ใช่ครับ เป็นเพลงก็ ครับ อ่า ใช่ครับ เป็นเพลง ก็ อ่า ใช่ครับ เป็นเพลง ก็ มาก เออ ก็ลองแบบประมาณนี้แหละ ประมาณสไตล์ เอ่อ พี่เก่งวงเฟรมอะไรเงี้ยนะครับ ก็สไตล์เพลงตลาดนะครับ กินข้าวยัง โอ้ยลืมเลยว่าสิเปิดกับข้าวไว้ว่าสิไปกินข้าวซั้นเดะล่ะนี่ เออ อันนี้ก็เหลือคอน ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน เออ ภาคใต้ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลาง ใช่ไหมครับ ตะวันออกก่อนเด้เนาะ อืม ของผมมีภาคใต้ ภาค อีสาน แล้วก็ภาคกลางนะครับ อ่า สุดท้ายเป็นภาคกลางนะครับ ก็ มีอะไรให้ชมกัน ตื่นเต้นแน่นอน เตรียมไว้ละนะครับ วันนี้มาแบบเป็นทางการพูดมีสาระอย่างเดียว ปกติผมไม่มีสาระใช่ไหม เออ นาฬิกาลงไปก่อนไหม อย่า อย่า อย่าดูถูกเด้ออันนี้ สร้างจากเมืองนอกพุ่นเด้นี่ จากประเทศจีนพุ่นเด้นี่ Shopee เด้นี่ <laughs> ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะ ผมจะบอกให้ ภาคใต้รอชมตื่นเต้น คิดถึงบรรยากาศนะครับ คิดถึง ก็นั่งฟังเพลงไปก็ เขาจะมีอันนั้นเปิดก่อนใช่ไหม จะมี วี ที อาร์ เปิดก่อน เออ ก็นั่งดูอยู่ เออ คิดถึงตอนที่ไปทัวร์ มันจะมีแบบ เราไม่ได้ไปทัวร์แบบทำงานอย่างเดียวนะ เราก็แบบไปเที่ยวกันด้วยอะไรเงี้ย ไป ไปภูเก็ตก็ได้ไปเที่ยวเกาะอะไรผมยังจำไม่ได้นะ ที่เขาพาไปที่ เอ่อ ททท.เขาพาไปเที่ยวจะเป็นเกาะ ตอนนั้นเขาปิดนะครับ ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า แต่ให้ ให้แต่พวกเราเข้าไป เออ แบบทั้งเกาะก็มีแต่เราอะไรเงี้ย เขาแบบ take care ดีมากนะครับ พี่ๆที่ภูเก็ต ภาคเหนือก็ไปเที่ยว เยอะเลยภาคเหนือ ภาคเหนือมีเรื่องเล่าเยอะมาก <laughs> ถ้าใครได้ไปคอนภาคเหนือนี่จะรู้นะครับ ว่ามีเรื่องเล่าเยอะมากนะครับ เชียงใหม่ใช่ครับ จริงๆวาง วาง วางแผนกันไว้ว่าจะไปเชียงราย แต่ว่าไม่ได้ไปก็เสียดายอยู่ น่าจะเป็นปีต่อๆไปนะครับ ให้โควิดหาย อืม แล้วก็ ภาคกลาง ภาคกลางนี้ ภาคกลางนี่ไปเที่ยวอันนั้นไหม เที่ยวอิหยังกะ ผมก็จำบ่ได้ แต่ภาคตะวันออกไปพัทยาใช่ไหมนะครับ ภาคอีสานเราก็จัดที่โคราชนะครับ เสียดาย เสียดายปีนี้ไม่ได้ไปนะครับ ก็ อดใจรออีก ปีหน้าน่าจะได้ไป <laughs> น่าจะนะครับ ถ้าโควิดหายก็น่าจะได้ไป อืม ก็อยากเจอ เจอพี่น้องแฟนคลับหน้าเวที คิดถึงบรรยากาศ คิดถึงป้ายไฟ คิดถึงแสง อ่า จากหน้าจอโทรศัพท์ คิดถึงแบบคนถือโทรศัพท์ถ่ายอยู่หน้าเวทีนะครับ คิดถึงเสียงกรี๊ด เสียงร้องเพลง ภาคใต้ทำเอาสลบไปหนึ่งวัน <laughs> น้องลีส่งข้าวส่งน้ำดีมากเลยภาคใต้ ขอบคุณนะครับ น้องลีนะครับ ชาวเชียงรายยังรอนะฮะ ขอบคุณนะครับ อากาศเปลี่ยนบ่อยด้วยสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ได้ข่าวว่าหลายๆจังหวัดหมอกลงแล้วนะครับ ขอนแก่นก็มีตอนนั้น <laughs> ผมนอนไม่หลับ ผมก็ลุกขึ้นมาดู เอ๊ะ เห็นเขาโพสต์ว่า เออ วันนี้หมอกลง เออ ก็ลงจริงๆ ช่วงเช้าๆหมอกลงนะครับ แต่เริ่มหนาวแล้วแหละนะครับ พูดเรื่องพี่สายแนนหน่อย เรื่องอะไรดีอ่ะ เรื่องอะไรดีมันก็มีหลายเรื่อง เขาสิว่าเว้าพื้นเขาบ่ พอดีผม ผมไม่ ไม่ชอบพูดพื้นคน ชอบพูดพื้นแฟนคลับมากกว่า อย่าลืมกินข้าวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวกันได้เว้าไปหรอกไปหนาเรื่อยจังซี่ล่ะ ว่าจะไปกินข้าวหลายเทื่อแล้วก็บ่ทันได้ไปเทื่ออยู่นี่ อืม เอ่อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมก็จะไปกินข้าวแล้วก็ทำงานเพลงต่อ วันนี้ก็จะรีบนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปบริจาคน้ำท่วมกับ ทีมงานบ้านสิงห์ของเรานะครับ บริจาคถุงยังชีพ ช่วยเหลือน้ำท่วมกับพี่ๆทีมงานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ นี่ก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตบ้านสิงห์ด้วยฮะภาคนะครับ ที่ใกล้จะถึงนี้ภาคใต้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ พรุ่งนี้ประชุม กัน ตอนค่ำนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน บ๊ายบาย